คราวนี้ถามต่ออีกครับนักเตะในชุดปัจจุบันอยากเล่นร่วมกับใครบ้าง ชื่อแรกเลยที่ลูคัสบอกว่าอยากเล่นด้วยก็คือโดมินิกโซโบสไล
คุณนิน่า โซบอสไลค่ะ ออกนอกหน้า
เขาบอกเอ้ยในฐานะของการเป็นตัวรับเนี่ยแล้วมีมิดฟิลด์ที่ขับเคลื่อนในเกมรุกพลังงานแล้วเทคนิคทักษะขนาดนี้เขาน่าจะสนุกอยากเล่นด้วยในฐานะของการเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยแล้วเห็นแม็กลิสเตอร์มายืนเป็นเบอร์หกคิดเห็นอย่างไรบ้าง ลูคัสบอกอันดับแรกคือแม็กกาคือแชมป์โลกครับ
No, he's been he's a world world champion, so uh, you know he's a fantastic player.
เราอาจไม่ต้องไป กังวลอะไรมากครับ ในเมื่อยังคล็อปเห็นแล้ว เชื่อว่าแม็กกาทำได้และแม็กกาก็ตอบรับว่าโอเคครับถ้าให้ผมเล่นตำแหน่งนี้ก็จะทำให้มันดีที่สุด สวัสดีครับต้อนรับสู่ยักษ์อยากเล่านะครับเรื่องราวในโลกของหนังนะครับเหมือนเดิมครับเล่าสู่ฟังเรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะครับ พี่น้องน้องพี่เพื่อนกันได้หมดเลยครับเข้ามาที่ช่องของผมนะครับ YakDD ฝากไว้หน่อยแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ไม่กี่วันก่อนครับได้มีโอกาสไป งานอีเวนต์ Meet and Greet ของลูคัสเลวานะครับที่ช็อป Liverpool Store Thailand นะครับเซ็นทรัลพระรามเก้านะครับผมเห็นว่าเออมันเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆครับผู้คนเยอะแยะมากครับเออมันอาจจะตรงกับวันหยุดด้วยมั้งหรือยังไงก็ตามแต่แต่ที่สำคัญเนี่ยผมว่า คนที่มาคิดคล้ายๆกันก็คือลูคัสเป็นอดีตนักเตะลิเวอร์พูลที่แฟนๆรักมากแล้วก็อยากจะไปเจอเขาอะนะครับแล้วบรรยากาศในวันนั้นมันดีจริงๆครับก็เลยพยายามหยิบยกในแง่มุมต่างๆมาเล่าสู่กันฟังรวมถึง หลากหลายคำถามครับทั้งบนเวทีแล้วก็จากกองเชียร์จากแฟนบอลนะครับที่ส่งคำถามมาที่ลูคัสเลวาน่าสนใจมากครับอาจจะไม่ใช่ว่าเฮ้ยมาดูว่าเฮ้ยมันมีงานมีอะไรบ้างอะไรต่างๆนานา แต่มาดูวิธีการตอบของลูคัสครับแล้วหลากหลายคำตอบผมรู้สึกว่าเออ มันเจ๋งดี มันน่าหยิบยกมาเล่าให้ทุกคนฟังเผื่อใครไม่ได้ไปงานในวันนั้นนะครับก็น่าจะ ได้รับความอิ่มเอมกลับไป อ่ะเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงกันไปครับในวันที่ Meet and Greet ของลูคัสเลวานะครับ งานวันนั้นนะครับอย่างที่บอกครับว่าจัดที่ ช็อปลิเวอร์พูลเซ็นทรัลพระรามเก้านะครับ ผมก็ไปในฐานะของการเป็นหนึ่งในแขกรับเชิญนะครับก็จะมีช่วง agenda ของเขาเนี่ย ช่วงผมก็จะขึ้นในช่วงกูรูทอล์กนะครับขึ้นไปนิดเดียว สิบห้านาที ยี่สิบนาทีอะไรประมาณนั้น แต่ก็ได้เจอกับเพื่อนพี่น้องหลายๆคนสายหงทั้งหลายนะครับโอ้โหเต็มไปหมดเลยพิธีกรวันนั้นก็คือคุณนินาแล้วก็น้องเกมนะฮะเกมเองน่ารักมากนะฮะสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้เหมือนเดิม ซึ่งเพิ่งผ่านพ้นวันคล้ายวันเกิดของทั้งสองคนไปนะครับ Happy Birthday ย้อนหลังด้วยนะครับทั้งนีนาทั้งเกมนะครับคืองานมันเริ่มประมาณสักบ่ายสามโมงครับตามคิวงาน ผมกับเจ๊หมวยมาเฟรี่จะขึ้นก่อน ขึ้นไปพูดคุยกับพิธีกรก็คือทั้งเกมแล้วก็นี่นานะครับพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับที่มาที่ไปของการเป็นกองเชียร์ความรู้สึกถึงลูคัสเลวานะครับซึ่งผมก็ตอบว่าประมาณว่า คือถ้าถามถึงลูคัสเนี่ยคำแรกที่มันโผล่ขึ้นมาสำหรับผมก็คือความ พยายามอ่ะ มันมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรไปมากกว่านี้เลยครับ คือเขาเหมือนเป็นหนึ่งในตัวแทนของความพยายามความอุตสาหะการที่จะต้องแบบเอาชนะข้อพิสูจน์หรือ คำวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหลายแหละซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะบอกไม่ได้เต็มปากหรอกครับว่าเขา ทำได้ดีขนาดไหนหรือดีที่สุดในระดับแบบ เอ่อเป็นซูเปอร์สตาร์ได้ขนาดนั้น แต่แนวทางวิธีการของเขาเนี่ย ไม่เคยยอมแพ้ครับ ผมเลยชอบครับชอบแบบ story เรื่องราวของนักเตะประมาณนี้มันดูจริงดีครับมันดูแบบ เออ พอหันกลับมามองไกลๆตัวเราหรือคน รอบข้างเราหรือแม้กระทั่งตัวเราเองก็ตามเนี่ย มันยืนยันว่าทุกอย่าง ไม่ง่ายครับ กว่าที่คุณจะประสบความสำเร็จไม่มีทาง ที่คุณจะลุกขึ้นมาแล้วเจอทางลัดและตุ้ม ประสบความสำเร็จได้ทันที หรืออาจจะมีครับแต่การยืนระยะความสม่ำเสมอเนี่ย มันก็คือเรื่องสำคัญ จากนั้นก็กระโดดโลดเต้นกันครับเพราะมีแขกเชิญอีกสองท่านก็คือพี่ปูอัญชลีจงคดีกิจครับโอ้โห จากบทเพลงเดียวคนนี้ครับแล้วก็คุณติ๊กจากวงเพลงกล่าวนะครับก็มาร้องเพลง You Will Never Walk Alone โอ้สั่นหวั่นไหวทั้งห้างไอ้เพลงนี้นะ ร้องคนเดียวก็ไม่เท่าไหร่นะแต่พอร้องกันแบบ หลายๆคนนะครับหรือร้องในสนามเนี่ยโอ้โห ขนลุกทุกครั้งนะครับเช่นเดียวกับเพลงแบบอ่ะเต้นรำกันหน่อย อาร์ เอส อาร์ เอส อาร์ เอส เฮฮากันไป พี่ปูก็น่ารักมากนะครับแกก็อุตส่าห์ปลีกเวลามาได้เช่นเดียวกับพี่ติ๊กด้วยนะครับขอบคุณมากๆพี่ติ๊กเพลกาวนะครับน่ารักทั้งสองท่านเลยหลังจากนั้นแหละครับพระเอกของเราก็มาถึงลูคัสเลวาตูม นอกจากพิธีกร น้องเกมนีนาแล้วยังมีคุณเจียด้วยนะครับซึ่งเป็นบรรณาธิการลิเวอร์พูลเวอร์ชันภาษาไทยนะครับก็ขึ้นมาในฐานะของการเป็นผู้แปลให้เป็นล่ามให้พูดคุยกับทางลูคัสเลวา น่ารักมากน่ารักมาก บนเวทีนั้นน่ะมันมีหลากหลายคำถามที่น่าสนใจครับนานๆครั้งที่ผมถึงขั้นว่าเฮ้ย short note หน่อยเว้ยเพราะว่า มันมีหลากหลายคำตอบที่ที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้นะครับอย่างเช่นในปีที่มันใกล้จะเป็นแชมป์อ่ะ สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ตรงนั้นเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมถึงพลาดนะครับในยุคของเบรนแดน โรเจอร์สซึ่งลูคัสอยู่ในทีมชุดนั้นด้วยลูคัสก็บอกว่าโอ้จริงๆมันเป็นปีที่พีคมากนะเจอราร์ดก็ฟอร์มดีลุยส์ ซัวเรสนี่โอ้โห monster เลยครับ ราวกับปีศาจร้าย ยิงเป็นเข้ายิงเป็นเข้า top form มากแล้วทีมก็เดินอยู่บนเส้นทางที่น่าสนใจในการได้ลุ้นแชมป์ แต่สุดท้ายโอเคมันอาจจะมีข้อผิดพลาดหลายๆจุด ทั้งเกมที่แพ้เชลซีคาบ้าน หรือเกมที่เสมอกับคริสตัลพาเลซเองก็ตามแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับลูคัสบอกว่าถ้ามันจะหาเหตุผลแบบก้อนใหญ่ๆก็คือเราเสียประตูมากเกินไป ทีมลุ้นแชมป์มันควรจะต้องมีเกมรับที่ดีกว่านี้ ซึ่งมันก็เป็นข้อผิดพลาดไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ของทั้งทีมเขาบอกว่าในห้องแต่งตัวนี่คือ มันอึมครึมไปหมดมันมันเจ็บปวดมันผิดหวังไปหมดเป็นเรื่องปกติครับ แต่ทุกคนก็ต้องผ่านไปให้ได้ หลังจากนั้นก็มาคุยเรื่องของกุนซือครับเพราะว่าลูคัสเนี่ยสมัยอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยได้ร่วมงานกับผู้จัดการทีมถึงห้าคนนะครับไล่ตั้งแต่ราฟาเอลเบนิเตส รอยฮอดสัน เคนนี่ดัลกลิช แบรนดอนโรเจอร์ส มาจบที่เยอร์เกนคล็อป พิธีกรก็ถามว่า มันมีข้อแตกต่างอย่างไรบ้างกับการทำงานกับห้ากุนซือ ลูคัสแจงแบบ เห็นภาพชัดเจนครับอย่างในรายของราฟาเอลเบนิเตส อันนี้ชัดเลยครับ ระเบียบวินัยเกมรับต้องมาก่อนคุณต้องเข้มข้นในการเล่นเกมรับต้องทำไงก็ได้ครับเพื่อให้ตัวเองนั้นอยู่ในเกมแล้วอาศัยจังหวะ ช่วงที่มันฉาบฉวยโอกาสที่มันอาจจะมีไม่มากนักในเกมนั้นจัดการได้ได้ บรนโรเจอร์สล่ะ โรเจอร์เป็น ผู้ต้องการควบคุมครับเน้นในเรื่องของการครองบอลเน้นในเรื่องของการครองเกม ต้องเอาบอลอยู่กับตัวให้ได้ต้องเซตเกมจากแนวรับให้ได้ ถ้าบอลอยู่กับตัวนั่นคือการครองเกมของคุณแล้วเยนคล็อปล่ะ ลูคัสบอกโอ้โหอันนี้ อีกระดับนึงเลยครับ อีกศาสตร์หนึ่งคือผสมผสาน วินัยเกมรับต้องมีแน่นอน การเน้นครองบอลการควบคุมเกมมีแน่นอน แต่มันจะเพิ่มเติมด้วยความเข้มข้นครับ โดยเฉพาะในแดนกลางคล็อปต้องการจุดยุทธศาสตร์ในการปักหมุดตรงกลางให้ได้ ถ้าใครเป็นมิดฟิลด์ในทีมของเยนคล็อปแล้วก็คุณรู้ตัวไว้เลยครับว่าคุณจะโดนคาดหวังไว้สูงมากคุณจะโดนเรียกร้องที่มันบางทีอาจจะเหนือขีดจำกัดของคุณคุณต้องพิสูจน์ตัวเองครับ เพราะมันต้องใช้พลังงานเยอะมากต้องวิ่งไล่ต้อง pressing ต้องแย่งบอลกลับมาให้เร็วที่สุดแล้วก็เปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกให้ได้ในฉับพลัน นั่นคือสิ่งที่ลูคัสบอกโอ้โห มันเจ๋งมากครับ แต่มันก็ท้าทายมาก เพราะเขาพยายามจะ ปลุกเราทุกวันดีขึ้นเอาอีกดีกว่านี้อีกดีกว่านี้อีกเอาอีกแบบนี้ไปเลย รอยสันอยู่ระยะสั้นๆครับหกเดือน กับเคนนี่ ดัลกริชที่เข้ามากอบกู้สถานการณ์ประมาณหนึ่งปีนิดๆนะครับทั้งสองคนก็ทำให้ตัวเขานั้นเรียนรู้เติบโตขึ้นแต่น้องเกมถามคำถามน่าสนใจมากผมชอบมากแล้วถ้าเทียบกันทั้งห้าคนล่ะคุณคิดว่าตัวเองอ่ะตัวของลูคัสเองเนี่ยทำผลงานได้ดีที่สุดในช่วงเวลาของกุนซือคนไหน น่าสนใจมากครับ ตอนแรกเนี่ย ว่าขึ้นมาผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นราฟาเอล เบนิเตสแหละนี่คือ อะไรล่ะ Son of Rafa ใช่ไหมเออบุตรแห่งราฟานะครับ ปลุกปั้นพยายามผลักดันพยายาม ทำให้ลูคัสนั้นเป็นนักเตะที่ดีขึ้นแน่ๆแต่คำตอบคืออะไรรู้ไหมครับ ลูคัสบอกว่าไม่ใช่ครับ ช่วงเวลาที่เขาคิดว่าตัวเองนั้นฟอร์มดีที่สุด ในการเล่นให้กับลิเวอร์พูลคือตอนที่เคนนี่ ดัลกริชคุมทีมครับ ก็คือตั้งแต่ มกราคม สองพันสิบเอ็ด จนถึงซัมเมอร์ สองพันสิบสอง นะเหตุผลง่ายๆเลยคือคิงเคนนี่ทำให้ตัวเขานั้นมีความมั่นใจมากขึ้น ซึ่งมันก็สอดคล้องกันครับ มันประจวบเหมาะกับช่วงที่ผมเคยเล่าหลายครั้งเนาะแต่ว่า เอาอีกสักรอบเลยกันผมอยู่ที่อังกฤษเนี่ย สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสอง แล้วก็ อยู่ในช่วงการเปลี่ยนถ่ายจากรอยสันไปสู่เคนนี่ ดัลกริชแล้วช่วงนั้นน่ะลูคัสเล่นดีจริงๆครับ เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำสโมสรที่ซ้ำไปนะครับในปี สองพันสิบเอ็ด จุดเปลี่ยนสำคัญคืออาการบาดเจ็บในเกมที่เจอเชลซี น่าจะเป็นฟุตบอลถ้วยครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ปะทะกับฮวนมาต้าแล้วเอ็นไขว้หน้าขาดมันเจ็บปวดมากครับคือลูคัสกำลังมั่นใจกำลังเล่นดีมากๆแต่มา เจอการบาดเจ็บครั้งนั้นที่ทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วก็กลับมาเล่นไม่เหมือนเดิมอีกเลย ซึ่งมันก็ตรงกับ ที่เจ้าตัวบอกครับว่าตอนที่เคนนี่ ดัลกริชคุมทีมเนี่ยเขารู้สึกว่า ปรารีมาก คิงเคนนี่นั้นส่งความมั่นใจมาให้ตัวเขา ทำให้เขานั้น มีผลงานที่ดีจริงๆ ตามมาที่ปัจจุบันบ้างครับ ในฐานะของการเป็นกองกลาง และก็บอกเสมอว่าถ้าคุณเป็นลูกทีมของเยนคล็อปเนี่ย สิ่งที่คล็อปต้องการเนี่ย มันหนักหน่วงในฐานะของการเป็นมิดฟิลด์นะครับ แล้วซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลก็เปลี่ยนแปลงเยอะ เสริมกองกลางตัวใหม่เข้ามาสี่คนโซโบสไล แม็กอลิสเตอร์ เอนโด กราเฟนแบก คิดยังไงบ้าง ลูคัสบอก เป็นแนวทางของเยนคล็อปเลย คือถ้าคุณจะเปลี่ยนเอาเปลี่ยนให้มันแบบเบ็ดเสร็จหมดจดแล้วมีครบเลย มิติในเกมรุกมิติในเกมรับความสด ความเก๋า มีครบหมดเลยเนี่ยนี่คือวิธีการทำงานที่เขาเคยประสบเคยเจอมากับเยนคล็อปเป็นคนที่คิดแบบทุกมิติรอบคอบละเอียดมากแล้วพอมันมาเป็นชุดใหญ่แบบนี้เขารู้ครับว่ามันต่างคนต่างมา มันอาจจะต้องใช้เวลา แต่ในศักยภาพของแต่ละคนเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้ว ทุกคนสามารถฝากความหวังได้ รอแค่ทุกอย่างมันจูนลงตัวครับ เจอบทบาทที่มันเหมาะสม เหมือนแบบมันเข้าล็อก มันถูกที่ถูกเวลาเมื่อไหร่แล้วก็ เวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ ใช่ไหมกองกลางชุดใหม่ชุดนี้ จะเป็นตัว เดินเครื่อง ที่ดีมากๆให้กับลิเวอร์พูล คราวนี้มันมีคำถามอีกหนึ่งข้อครับจากแฟนบอลผมชอบเหมือนกัน บอกว่า เรื่องของตำแหน่งของแม็กอลิสเตอร์นั่นแหละ อันนี้เป็นคำถามที่ผมแบบคิดมาจากบ้านเลยว่าเฮ้ยถ้ามันไม่มีคนถามนะ อยากรู้ อยากรู้เรื่องนี้ว่า ในฐานะของการเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ย แล้วเห็นแม็กอลิสเตอร์มายืนเป็นเบอร์หกแบบเนี้ยพร้อมกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์คิดเห็นอย่างไรบ้าง ลูคัสบอกอันดับแรกคือแม็กกาคือแชมป์โลกครับไอ้เรื่องความสามารถเรื่องของศักยภาพเนี่ย
World champion, so uh, you know he's a fantastic player.
ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องห่วง เลยแต่ในความเห็นของเขาเนี่ยพรีเมียร์ลีกมันคือเวทีแห่งความเข้มข้น
You know,
คุณต้องมี ความท้าทาย
because was a so
มันต้องพิสูจน์ตัวเองมันต้อง challenge ตัวเองอยู่เสมอ
with
และความเข้มข้นแบบนี้มันมาทุกสัปดาห์
found
คุณไม่มีทางที่จะแบบอ่าโอเคฉันลอยตัวแล้ว
the holding
ฉันทำได้แล้วไม่มีทางครับ
So I think
เพราะสัปดาห์ใหม่เริ่มต้นใหม่
he can play
เกมใหม่
position. So
คุณก็ต้องสู้ใหม่
maybe at this moment
ซึ่งอยู่ในช่วงนี้แหละ
more
ที่แม็กกานั้นกำลังปรับตัวอยู่ให้มันเข้ากับวิธีการให้มันเข้ากับระบบ
up front.
หรือเข้ากับสิ่งที่เยนคล็อปต้องการจริงๆซึ่งมองมุมนี้ลูคัสก็บอกว่า เพราะฉะนั้นเราอาจไม่ต้องไป กังวลอะไรมากครับ ในเมื่อเยนคล็อปเห็นแล้ว เชื่อว่าแม็กกาทำได้และแม็กกาก็ตอบรับว่าโอเคครับถ้าให้ผมเล่นตำแหน่งนี้ก็จะทำให้มันดีที่สุดแต่ ทุกการพิสูจน์อ่ะ มันต้องใช้เวลาครับซึ่งเขาก็เชื่อมั่นว่าสุดท้ายแล้ว แม็กกาก็ยังเป็นดีลที่ยอดเยี่ยมสำหรับลิเวอร์พูลแน่นอน คราวนี้ถามต่ออีกครับ
นะคะก็คือให้เลือก
นักเตะในชุดปัจจุบัน
ชุดปัจจุบันสามคน
อยากเล่นร่วมกับใครบ้างเอออันนี้ก็
คนแรกใครนะคะคุณ
ชื่อแรกเลยที่ลูคัสบอกว่าอยากเล่นด้วยก็คือโดมินิกโซโบสไลครับ เขาบอกเอ้ยในฐานะของการเป็นตัวรับเนี่ยแล้วมีมิดฟิลด์ที่ขับเคลื่อนในเกมรุกพลังงานแล้วเทคนิคทักษะขนาดนี้ เขาน่าจะสนุกอยากเล่นด้วยคนต่อมาคือโมซาลาห์ครับโมซาลาห์ย้ายเข้ามาลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นซัมเมอร์เดียวกับที่ลูคัสย้ายออกไป แต่เจอหน้ากันเนี่ย สองสาม วันเพราะเขาต้องย้ายไปอยู่ลาซิโอแล้วยังไม่ทันได้มีโอกาสลงเล่นร่วมกัน ก็เป็นหนึ่งคนที่อยากเล่นด้วย คนสุดท้ายคือ ลุยส์ ดิอาซครับเขาบอกว่าในฐานะของการเป็นลาตินอเมริกานะครับแหม เห็นลีลาของดิอาซแล้วมันแบบอยากจ่ายบอลให้อ่ะ อยากจะเห็นว่าบอลของเราเมื่อไปถึงดิอาซแล้วเขาจะโชว์ความแพรวๆความเพลิดเพลินอย่างไรบ้างน่าสนใจ นั่นคือสามชื่อครับ ที่ลูคัสบอกว่าอยากเล่นด้วย ถ้านับเฉพาะนักเตะในชุดปัจจุบันของลิเวอร์พูลโซโบซาร่าดิอาซพอถึงช่วงท้ายเนี่ยมันก็ค่อยๆผ่อนคลายแล้วครับ นักเตะที่ยอดเยี่ยมตลอดกาลนะครับ ลูคัสบอกอ่าถ้าใน ตอบในฐานะของการเป็นคนบราซิลมันก็ต้องเปเล่อยู่แล้วครับ แต่ถ้า บางครั้งถ้าลืมว่าเออเฮ้ยถ้าเราไม่ใช่คนบราซิลล่ะ บางทีคำตอบอาจจะเป็นเมสซี่ <laughs> ก็เรียกเสียงฮือฮาเสียง รอยยิ้มหัวเราะอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็มาถึงเรื่องของ unlucky ไอ้มีมที่มันเป็นไวรัลโด่งดังมากๆเขาก็เล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะเห็นอยู่แล้วล่ะเคยเห็นอยู่แล้วใช่ไหมฮะมันเป็นคอนเทนต์ที่ไปพบเจอแฟนๆนะครับ เอานักเตะไปทำเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนบอล ซึ่งวันนั้นเนี่ย คนที่เข้าฉากอยู่คือจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับ เฮนเดอร์สันปลอมตัวเป็นเป็นพนักงานขาย ใส่แว่นใส่หมวกติดเคราอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็พยายามเชียร์ให้ ให้ลูกค้าให้แฟนบอลเนี่ยนะครับซื้อเสื้อของตัวเองก็คือหมายเลขสิบสี่เฮนเดอร์สันบอกเฮ้ยนี่ เป็นนักเตะที่ดีนะเล่นดีนะอืมพยายามพยายามทุกวิถีทาง แฟนบอลก็ไม่ซื้อสักทีลูคัสบอกแม่ ดูตั้งนานเนี่ยเหมือนเฮนโดพยายามแบบทำทุกอย่างจริงๆนะ มีส่วนลดให้หรือบางทีแบบจะแจกให้ฟรีด้วยซ้ำก็ยังไม่มีใครเอา เขาก็เลย แค่โผล่หน้าออกไปแล้วก็พูดคำนั้นแหละครับ unlucky
Unlucky.
He's not มันเลยกลายเป็นมีมเป็นไวรัล ไปทั่วโลก ก็เรียกเสียงฮือฮาเสียงเฮฮาเสียงสนุกสนานนะ ปิดท้ายเนี่ยนะฮะ ลูคัสก็คุยถึงว่า ระยะเวลาสิบปีกับลิเวอร์พูล มันไม่ใช่เล่นๆมันไม่ใช่สั้นๆ แต่การที่คุณเข้ามา แล้วถูกคาดหวังและต้องพิสูจน์ตัวเองจากนักเตะที่โดนโห่ด้วยซ้ำนะ
It's a big responsibility to play for
กลายเป็น ที่รักของแฟนบอล อะไรคือเคล็ดลับ สิ่งที่ประมวลผลมาได้ก็คือ
every year. You have to
ความมุ่งมั่นความพยายามครับ
the ability to be able and
ไม่เคยยอมแพ้ เขาเน้นคำนี้เลยครับว่า never give up
you know,
ไม่เคยยอมแพ้ครับ
during my
ที่จะพิสูจน์ตัวเอง ที่จะเอาชนะใจคนอื่นให้ได้ที่จะเอาชนะใจแฟนบอลเอาชนะใจโค้ชเพื่อนร่วมทีม
always like just have to keep going,
เขาพยายามทำครับ
don't give up,
ทำทุกๆวัน
because
ถ้ามองในมุมตัวเขาเนี่ยมุมของลูคัสเนี่ย
chance
เครื่องช่วยสำคัญก็คือสโมสรเพราะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมันคือ
this chance.
มันคือครอบครัวจริงๆทุกคนพยายามช่วยเหลือเขา
The year, so
ในวันแรกๆที่เขามา
was
แล้วก็ผลักดันเขา
you know,
ให้มันเติบโตก้าวขึ้นไป
new things, and that
มันจึงไม่แปลกครับที่เขาจึงพยายามจะทำแบบนั้น
the highest level.
ในวันที่เริ่มมีนักเตะลาตินอเมริกาเนี่ยเข้ามาอยู่ลิเวอร์พูลเยอะขึ้นเขาแทบจะเป็นพี่ใหญ่ด้วยซ้ำในการช่วยบรรดาน้องๆเหล่านั้นลงหลักปักฐานหาที่อยู่หาที่พักหา โรงเรียนช่วยเหลือทุกสิ่งอย่างทั้งที่ตัวเองนั้นก็ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองใน ในสนามฟุตบอลเหมือนเดิมนะครับ ผมว่าตรงนี้แหละ มัน มันสื่อได้เห็นชัดๆเลยครับว่า ทัศนคติจากตัวนักเตะเอง แล้วก็บวกด้วยวัฒนธรรมองค์กร ของลิเวอร์พูลเนี่ยมันจึงหล่อหลอมให้ลูคัสกลายเป็นขวัญใจกลายเป็น ที่รัก ของแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคน ผมคิดแบบนั้น ซึ่งหนึ่งในนั้นคือตัวผมแน่นอน เป็นระยะเวลาแบบ สองชั่วโมงกว่าๆที่มีความสุขมากครับนั่งเพลินนั่งฟังเกาะขอบเวทีเลยเหมือน เป็น เอฟ ซี แฟนคลับที่แบบว่าอยู่ตรงหน้าเลย เออ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ถ่ายรูป ท้ายๆเลยก็พูดคุยเล็กน้อยจับมือเล็กน้อย เป็นหนึ่งวันที่ น่าประทับใจครับแล้วมันก็เป็นเครื่องยืนยันอีกครั้งครับว่าทำไมแฟนบอลลิเวอร์พูลถึง รักลูคัสเลวา ขอบคุณด้วยนะครับอ่าทั้งช็อปลิเวอร์พูลไทยแลนด์นะครับที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับขอบคุณทางซูเปอร์สปอร์ตด้วยนะครับที่เชิญไปร่วมงานในวันนั้นนะครับก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อหาสินค้า ถูกลิขสิทธิ์ของลิเวอร์พูลได้นะครับทุกสาขาครับทั้งเซ็นทรัลพระรามเก้า สยามสแควร์วันนะครับ พัทยาเชียงใหม่ภูเก็ตเข้าไปได้เลยใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับ อ่า คิดยังไงบ้างครับกับลูคัสเลวานะครับลองคอมเมนต์กันเข้ามาบอกกันได้และเหมือนเดิมครับเดี๋ยวตาม กดหัวใจให้ทุกเมนต์นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ